สวัสดีครับวันนี้ผมมานะชัยนำเหรียญชนิดราคา 5 บาท ปีพ.ศ. 2549 และปีพ.ศ. 2559 มาให้เพื่อนสมาชิกรับชมกันนะครับ อย่างที่ผมเคยแจ้งเพื่อนสมาชิกไว้นะครับว่า เหรียญ ชนิดราคา 10 บาท 5 บาท และ 1 บาทที่เป็นรุ่นเก่ารุ่นพระเศียรเล็กนั้น ความคมชัดจะมี มากกว่าเหรียญรุ่นพระเศียรใหญ่นะครับ อันนี้เราให้เทียบกันดูเลยนะครับ ระหว่างปี 49 สำหรับรุ่นพระเศียรเล็ก จะเริ่มตั้งแต่ปี 2531 เรื่อยมาจนถึงปีพ.ศ. 2551 นะครับ รุ่นพระเศียรใหญ่ก็เริ่มที่ปีพ.ศ. 2551 ครับ เราจะเห็นถึงความคมชัดของลวดลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ 10 บาท เหรียญ 5 บาทก็ ลักษณะเดียวกันครับ ความคมชัดจะเป็นของรุ่นพระเศียรเล็กมากกว่าครับ เพื่อนสมาชิกที่เก็บสะสมเหรียญ 5 บาท 10 บาท รัชกาลที่ 9 ทั้งแบบเก่าและแบบใหม่ก็ลองนำมาเปรียบเทียบกันดูนะครับ ท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ ขอบคุณครับ